ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 27 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรยังไงแฟนไทยได้เฮเมื่อ AFF เรียกตัวเบนจามินเจมส์เดวิสดวลกับทางด้านของแมนเชสเตอร์เด็ดในศึกทางด้านของอาเซียนในครั้งนี้นะโดยเบนจามินเจมส์เดวิสถูกเรียกติดทีมอาเซียนออลสตาร์นะฮะลุยศึกแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าเบนจามินเจมส์เดวิสกองกลางทีมชาติไทยจากสโมสรอุทัยธานี FC ได้รับการเรียกตัวจากทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า AFF ให้ร่วมทีมออลสตาร์อาเซียนหลังมีนักเตะหลายรายถอนตัวจากทีมชุดนี้โดยทางสมาคมได้รับหนังสือแจ้งอย่างเป็นทางการจาก AFF และก็ทำหน้าที่เป็นตัวการในการติดต่อกับต้นสังกัดของนักเตะซึ่งเบื้องต้นสโมสรอุทัยธานี FC ไม่ได้มีปัญหาในการปล่อยตัวเบนจามินเจมส์เดวิสไปร่วมการแข่งขันสำหรับการแข่งขันนัดพิเศษนี้ทีมออลสตาร์อาเซียนจะลงสนามพบกับแมนยูในวันพุธที่ 18 พฤษภาคมณ สนามบูกิจจาริลประเทศมาเลเซียการเรียกตัวในครั้งนี้ทำให้ออลสตาร์อาเซียนเหมือนนักเตะไทยเข้าร่วมทั้งสิ้น 3 คนได้แก่ปฏิวัติคำไหมพีรดลฉ่ำรัศมีและก็เบนจามินเจมส์เดวิสเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ชูให้ 10 นิ้วโป้งไปเลยนะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้การว่าฐานะของเบนจามินจะสามารถเฉิดฉายได้ไหมเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ด่วนเลยนะช่องถ่ายทอดสดนครราชสีมาตัวแทนของประเทศไทยปะทะยักษ์ใหญ่จากจีนในวันนี้โดยรอบไฟนอลชิงอันดับ 3 นะฮะเมื่อถ่ายทอดสดทางช่อง VBTV หรือว่า TV Volleyball World .com โดยตัวแทนของประเทศไทยจากนครราชสีมา Mazda FC นั้นพร้อมจะบู๊ในศึกสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่ฟิลิปปินส์ซึ่งทัพลูกยางหญิงทีมนครราชสีมาคิวมินซี VC ตัวแทนของประเทศไทยลงสนามสู้ศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2025 หรือว่า AFC Women Champions League ระหว่างวันที่ 20-27 เมษายน ณ เมืองปาซิงซิตี้ประเทศฟิลิปปินส์โดยรอบไฟนอลชิงอันดับที่ 3 นครราชสีมาคิววินซี VC ตัวแทนของประเทศไทยพบกับทางด้านของ BAIC มอเตอร์ทีมกำลังจากประเทศของจีนวันนี้นะฮะเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยแฟนบอลวอลเลย์บอลสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง VBTV หรือว่า TV Volleyball World .com ทางนี้การแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นแมตช์ชี้ชะตาชิงตั๋วในการบริสุทธิ์ชิงแชมป์โลกเพื่อจะเป็นตัวแทนของทวีปเอเชียไปลุยเวทีโลกในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนับถอยหลังเวลาในครั้งนี้กันแล้วครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลุงเนวินได้โพสต์นะฮะไขข้อข้องใจทำไมถึงส่งศิวรักษ์เทศสูงเนินลงเจอกับทางด้านของอันอารีโดยดึงช็อตที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงนาทีที่ 88 เมื่อออสมาปรอวิเอรากุนซือบุรีรัมย์จากการเปลี่ยนนิวเอสริสในด่านเบอร์หนึ่งของทีมออกไป และก็จัดการส่งศิวรักษ์เทศสูงเนินฐานะของนายด่านทีมชาติไทยลงสนามนะฮะ ในไปการเผชิญหน้ากับเหล่ายอดแข้งระดับโลกในศึกทางด้านของ AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิทรอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งทำเอาแฟนๆต่างก็สงสัยทำอย่างนั้นเพราะอะไรกันนะล่าสุดทางเพจลุงเนวินไขคำตอบโพสต์แจ้งสาเหตุส่งศิวรักษ์เทศสูงเนินลงไปดวลกับอันอารีระบุว่าเกียรติประวัติของแชมป์การตัดสินใจส่งแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินลงสนามทำหน้าที่ผู้รักษาประตูช่วงท้ายเกมกับอันอารีนอกจากผลการแข่งขันที่รู้แล้วว่าไล่ไม่ทันแล้วก็มีอีกเหตุผลเดียวก็คือต้องการตอบแทนสิ่งที่ศิวรักษ์ทำให้กับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์ด้วยการสร้างเกียรติประวัติให้เป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งที่อยู่กับทางด้านของฝั่งบุรีรัมย์นะฮะตั้งแต่สมัยวันแรกเลยจนมาถึงวันนี้สู้ให้กับทีมและก็สร้างแชมป์ให้กับทีมรวมกันแล้วมากกว่า32แชมป์มาแล้วโดยศิวรักษ์เทศสูงเนินเป็นนักฟุตบอลคนเดียวที่มีส่วนร่วมกับทุกแชมป์ของฝั่งบุรีรัมย์และก็มีส่วนร่วมกับทุกชัยชนะทุกความพ่ายแพ้ทุกความสุขและก็ทุกความผิดหวังของทีมไม่เกินไปนักถ้าจะบอกว่าทุกความรู้สึกของแชมป์ถูกล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับบุรีรัมย์มายาวนานกว่า15 ปีแม้จะมีเวลาในสนามไม่เกิน10 นาทีแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ศิวรักษ์เทศสูงเนินวัย 11 ปีถูกบันทึกไว้ว่าฐานะนักฟุตบอลที่มีอายุมากที่สุดในทัวร์นาเมนต์ ACL Elite รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปเอเชียเป็นเกียรติประวัติที่นักฟุตบอลคนหนึ่งสมควรที่จะได้รับจากสโมสรที่เขาร่วมสร้างขึ้นมาโดยฐานะท่านประธานสโมสรผมพร้อมที่จะน้อมรับทุกคำวิจารณ์และคำตำหนิติเตียนจากทุกคนกับการตัดสินใจในครั้งนี้เพื่อตอบแทนความทุ่มเทของศิวรักษ์เทศสูงเนินที่มีให้กับสโมสรบุรีรัมย์และหวังว่าแฟนบุรีรัมย์เองจะเข้าใจในครั้งนี้นะโดยเดวินที่ชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้ลงลายลักษณ์อักษรไว้กล่าวทิ้งท้ายครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าใช่ครับเขาอยู่กับเรามานานเพราะฉะนั้นการที่เขาได้ลงในช่วง ไม่กี่นาทีหรือว่า10 นาทีสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของเขาจริงนะฮะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสรุปผลไทยลีก 2 เลื่อนชั้นอัตโนมัติตกชั้นและก็ทีมเพย์ออฟมีทีมไหนบ้างโดยการแข่งขันในศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกไทยลีก 2 ประจำฤดูกาล 2024 ลงสนามนัดสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 16 เมษายนพร้อมกับได้บทสรุปปรากฏว่าฉลามชลชลบุรี FC คว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จพร้อมกับรับเงินรางวัลประมาณ 5 ล้านบาทส่วนรองแชมป์ตกเป็นของนักรบอยุธยายูไนเต็ดที่คว้าชัยส่งท้ายหลังเปิดบ้านถล่มบางกอก FC ไป 5-1 พลิกแซงแพร่ยูไนเต็ดจบรองแชมป์รับเงินรางวัล 3 ล้านบาทพร้อมกับได้สิทธิ์เลื่อนชั้นโดยบทสรุปไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2024 นะฮะแชมป์เป็นของชลบุรี FC เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติรองแชมป์เป็นของอยุธยายูไนเต็ด เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ 4 ทีมที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบเพย์ออฟเพื่อจะลุ้นโควต้าเลื่อนชั้นอีก 1 ทีม อันดับ 3 เป็นแพร่ยูไนเต็ดเงินรางวัล 1 ล้านบาท อันดับ 4 เป็นพลังการ AFC นะฮะเงินรางวัล 500,000 บาท อันดับ 5 เป็นมหาสารคาม STT FC เงินรางวัล 300,000 บาท อันดับ 6 เป็นลำปาง FC เงินรางวัล 100,000 บาท นอกจากนี้แล้วเกษตรศาสตร์ FC ทีมอันดับที่ 7 ที่ไม่ได้ไปเล่นในรอบเพย์ออฟเป็นอีกทีมที่ได้รับเงินรางวัลกว่า 50,000 บาท ทีมตกชั้นอันดับที่ 16 เป็นของพัทยายูไนเต็ด อันดับที่ 17 เป็นของชลบุรี FC สำหรับการแข่งขันในศึกไทยลีก 2 รอบเพย์ออฟจะเริ่มแข่งขันวันที่ 3 พฤษภาคม ถึงวันที่ 24 พฤษภาคม โดยโปรแกรมการแข่งขันจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งในภายหลังในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้เมืองไทยลีกไทยลีก 2 ก็ปิดลีกเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะชลบุรีกลับขึ้นไปสู่ทีมไทยลีก 1 อีกครั้งได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโค้ชวังขอบคุณพลังศรัทธาแฟนบอลหลังชลบุรีคว้าแชมป์ได้ในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะ กุนซือทัพฉลามชลขอบคุณพลังศรัทธาจากแฟนบอลและการร่วมมือของทุกฝ่ายหลังทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ โดยธวัชชัยดำรงอ่องตระกุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนของชลบุรี FC เผยหลังทีมคว้าแชมป์ศึกเมืองไทยลีก 2024 และก็เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ โดยโค้ชวังได้เปิดเผยบอกว่าก็ดีใจครับและก็ภูมิใจที่ทำสำเร็จกับเป้าหมายที่ผู้บริหารนักเตะและก็สตาฟเจ้าหน้าที่ทุกคนไว้วางใจ ยิ่งไปกว่านั้นแฟนบอลที่คาดหวังจะกลับไปเล่นในไทยลีกขอบคุณแฟนๆบอลไทยทุกคนจริงๆที่มีพลังศรัทธามาให้กำลังใจกันเยอะมากในครั้งนี้ก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะกดดันก็ดีที่เราทุกคนนั้นร่วมมือกันผู้บริหารนักเตะและก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่แฟนบอลร่วมมือกันผลักดันให้เรานั้นทำสำเร็จในวันนี้ได้ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่มาให้กำลังใจในวันนี้และทุกท่านที่อยู่ทางบ้านแน่นอนว่าเป็นเพราะพลังศรัทธาและก็อยากจะให้ฤดูกาลหน้าล้นหลามแบบนี้เหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับ สำหรับทางด้านของผลงานของชลบุรี FC ในเมืองไทยลีก 2024 ลงเล่นไปแล้วมากถึง 32 จันนะฮะ ชนะ 19 เสมอไป 6 แพ้ไป 7 เก็บไปได้ 63 แต้ม อยู่อันดับ 1 ของตารางคะแนน นอกจากจะคว้าแชมป์ลีกรองแล้ว ยังได้สิทธิ์ในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกแบบอัตโนมัติในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย โอ้โห เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นก็ยินดีกับทางด้านของทางฝั่งชลบุรีในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อย่าเพิ่งเศร้าไปเมื่อบุรีรัมย์ลุ้นฉลองแชมป์ไทยลีกเกมเหย้านัดสุดท้าย ยิงกระจายแน่ 2 ฤดูกาลติดในครั้งนี้ โดยสถิติบุรีรัมย์ ยิงคู่แข่งขาดลอยทุกครั้งในเกมเหย้านัดสุดท้าย ตลอด 2 ฤดูกาลหลังลุ้นคว้าแชมป์ไทยลีก 2024 โดยการเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิช FC ไปวันที่ 30 เมษายนนี้ หลังที่ตกรอบการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite 2024 โดยการพ่ายอันอารีจากซาอุดิอาระเบียไป 0-3 ในรอบก่อนรองชนะเลิศ โดยบุรีรัมย์ก็เตรียมจะกลับมาโฟกัสกับภารกิจสำคัญในเกมนัดปิดฤดูกาลไทยลีก 1 โดยจะเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิช FC ในวันพุธที่ 30 เมษายนในครั้งนี้ สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ชัดเจนหากว่าบุรีรัมย์ชนะในเกมนี้จะการันตีคว้าแชมป์ไทยลีกทันที หรือหากจบฤดูกาลด้วยคะแนนเท่ากับทางด้านของทรูแบงคอกบุรีรัมย์ก็จะได้แชมป์เนื่องจากว่าผลงานในการพบกันที่ดีกว่าในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 27 เมษายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ